ดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ลำไพค่ะ
คำไพคุณป้าเห็นว่าคุณป้ามีหลานเล็กๆใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเขามีอาการยังไงครับ
คือกินนมแล้วมันเป็นฝ้าในปากค่ะ
อ๋ออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
3 เดือนครึ่งค่ะ
3 เดือนครึ่งเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อ๋อแล้วเขามีอาการป่วยหรือมีโรคประจำตัว
ไม่ค่ะ ก็ร้องงอแง นึกว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่กลางคืนไม่นอน ไม่กินนม
กลางคืนไม่นอนไม่กินนม
ค่ะ
อ๋อมีอาการยังไงบ้างครับ
ก็เลย ก็ดูก็ถามว่าเลี้ยงลูกมาเนาะก็เลยปรึกษากันกับแบบมันชุมชนเนาะ ก็เลยบอกว่าเอาลองเอายานี่กวาดซิเห็นบอสเขาบอกว่ามันกวาดได้ก็เลยว่าอย่างเงี้ยก็เลยลองกวาดดู
ครับ อ๋อ ครับแล้วอาการเด็กเขาเป็นยังไงนะ
อาการเด็กก็ดีขึ้น
ไม่ใช่ไหมก่อนที่จะกวาดยานี่คือว่า
งอแงค่ะ
งอแงร้องไห้แล้วในปากในคอมีอะไรไหม
ค่ะ ร้องไห้ ในปากในคอก็เป็นแดงๆเป็นเม็ด
เป็นเม็ดผดแดงๆใช่ไหม
แต่ ค่ะ ก็เลยลองกวาดดู
อ่าฮะ มีไข้ไหมครับ
ก็เขาพาไปหาหมออยู่เขาว่าเอายามากินเนาะ
อ๋อหมอให้ยาอะไรมากินครับ
ก็ยาพวกยาแบบยาลดไข้ของเด็กอะค่ะ
อ๋อยาแก้ไข้เด็ก
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าเขาก็ไป3 วันแล้วกินยาหมอก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
หมายถึงว่ากินยาหมอแล้วไม่ดีขึ้นไม่หาย
ไม่ดีขึ้น อืม ก็เลยบอกว่าป้าก็เลยไปดูป้าก็เลยแบบว่าทำไมมันร้องจังกลางคืนก็ไม่ได้นอนก็เลยว่าอย่างนี้ก็เลยบอกว่าเอาลองกวาดดูซิ
อ๋อใน อ๋อ อ๋อ ในคอก็คือมีตุ่มแดงๆ
ค่ะก็เลยลองกวาดดู
ใช่ไหมครับ
ลองกวาดดูไปสองครั้ง
อืม กวาดไปสองครั้งนี่เขากวาดยังไงครับ
จ้ะ ก็เอาใส่มือใส่น้ำนี่แหละค่ะน้ำสะอาด
ใส่น้ำสะอาดแล้วเทแคปซูลใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ใส่มือ ค่ะแกะแคปซูลออก
อ๋อแคปซูลยาเคอร่าเนี่ยนะครับ
แต่ผู้ใหญ่ก็คมเนาะ
อ๋อทั้ง
<laughs> ก็เลยกวาดเข้าไปให้คุณยายเขากวาดนั่นแหละ
ใช่ ก็คือเราแกะแคปซูล
แกะแคปซูลออกค่ะ
แล้วก็เอาใส่ในปลายนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังไงครับผสมน้ำ
ผสมน้ำ ให้มันแบบเป็นครีมๆหน่อยอะค่ะ
อ๋อ ให้เป็นครีมครีมอ๋อก็คือผสมน้ำในถ้วย
แล้วก็กวาดเข้าไปอืมค่ะ
แล้วก็เอามือป้าย
ค่ะ
ป้ายไปที่โคนลิ้น
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหลังป้ายแล้วเด็กมีอาการยังไงครับ
หลังป้ายแล้วเด็กก็กินน้ำได้กินนมได้
กินน้ำได้ อ๋อ
ค่ะ
กินน้ำได้กินนมได้ก่อนหน้านี้คือไม่กินเหรอ
ค่ะ ไม่กินค่ะเอาเข้าแล้วก็ดันลิ้นดันออกอย่างเดียว
เอาเข้าแล้วก็ดันคือร้องไม่กิน
ไม่กินดันลิ้นออกอย่างเดียว
ไม่กิน อ๋อแล้วร้องทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยป้าก็เลยบอกว่าเออทำไมมันร้องจังก็เลยไปดู ก็มันก็ห้องห้องติดกันเนาะก็ไปดูบอกว่าเออไม่รู้จะทำไงแล้วยายทำอะไรแล้วป้า
ครับ ครับ
ร้องจังไปหาหมอก็กลับมาก็เหมือนเดิมเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลย เออลองฝอดดูก็เลยฝอดดูสองครั้ง
อ๋อกวาดครั้งแรก
เดี๋ยว
เป็นยังไงบ้างครับ
ฝอดครั้งแรกเขาก็ยังมันยังไม่หายเนาะมันก็ยังก็ธรรมดาเขาก็กินยังกินแบบได้น้อย
ยังไม่หายดี อ่า ครับ
ก็ธรรมดาเด็กมันก็หิวเนาะมันก็ต้องร้องก็เลย
ครับ อ่า
เอาฝอดอีกทีนึงก็ห่างกันประมาณกับ ฝอดตอนเช้าประมาณ8 โมงก็มาฝอดอีกบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อกวาดตอนเช้า8 โมงรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็บ่ายโมงครึ่งก็กวาดอีกรอบหนึ่งแล้วพอกวาดรอบสองเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็ ขอบรอบสองแล้วเขาก็นอนนอนตื่นขึ้นนอนตื่นขึ้นเขานอนประมาณ2
แล้วเขานอน
ชั่วโมง เขาก็ตื่นขึ้นเขาก็กินนมอาบน้ำกินนมได้ปกติ
อ๋อคราวนี้หิวเลยสิ
หิว
หิว <laughs> ก็หลังจากนี้ก็เป็นไงบ้างอาการปกติ
แล้วก็เล่นปกติเล่น
ก็เล่นก็คือร่าเริงแล้วใช่ไหม
ค่ะก็อุ้มไปไหนมาไหนก็ไม่งอแง
ไม่งอแงแล้วแล้วไม่ร้อง
คุณยายไปเล่นด้วยก็ยิ้มก็นั่น
ก็ยิ้มเล่นอ๋อก็คือเขาสบายตัวแล้ว
จ้ะก็เล่น สบายตัว
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีไข้แล้วใช่ไหม
ไม่มีไข้แล้วค่ะ
ไม่มีไข้คือ
ไม่มีไข้คือยาหมอก็เอาแค่ตู้เย็นไว้
แช่ตู้เย็นไม่ต้องใช้แล้ว
<laughs> จ้ะ
อ๋อก็คือกวาดสองทีหายเลย
ค่ะ
อ๋อครับแล้ว หลังจากนั้นก็คือเด็กก็เป็นปกติ
ปกติค่ะกินนมกินอะไรเท่าทุกวันนี้ประมาณ2
เล่นดี
อาทิตย์แล้วค่ะ
ประมาณถึงวันนี้ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้วเขามีอาการป่วยอีกไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นมา2 อาทิตย์แล้วก็คือยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงยังนั่นก็หายเขาก็บอกว่าเออผสมน้ำไหมผสมนมผสมน้ำกินไปเลยก็เลยว่า
อ๋อ อ๋อครับครับจริงๆยาตัวนี้ไม่มีอันตรายนะครับใช้กวาดคอเด็กอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กทารกอย่างเงี้ย
ก็จำจากไอ้บอสพูดเนาะว่าเออมันปวดคอได้ก็เลยว่าอย่างงี้ก็เลยฝอด
อ่าใช่
ลองฝอดดูซิเผื่อมันหายมันเป็นยาบ้านเราก็เลยว่าอย่างเงี้ย
อ่าใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับก็คือมันใช้ได้ตั้งแต่เด็กแล้วก็เด็กถ้าเราคือถ้าเกิดตัวรุมๆเริ่มมีไข้อะไรเงี้ยเราก็ทำแบบนี้ครับกวาดไปที่โคนลิ้นเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะหายก็กวาดไปได้ยันโตอะครับ
อืม ค่ะ จ้ะ
อ่าโรคไข้
ก็เดี๋ยวนี้ยายเขาก็บอกว่าของยายหมดหรือยัง ก็แบ่งเพื่อนบ้านกินไปที่ให้ไปล่ะค่ะก็
อ๋อที่ให้ไปอะนะ
แบ่ง ก็ให้กินให้เพื่อนบ้านกินด้วย
อ๋อก็แบ่งกันไป อ๋อครับ
ก็บอกว่ากินกับยาพะรุงพลากินไปเลยก็เลยว่า
ครับ <laughs> ได้ครับใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใช้ยาเคอร่าตัวนี้ก็พาราก็ไม่จำเป็น
จ้ะ
เพราะว่ามันมีฤทธิ์ลดไข้แก้ปวดของโดยตัวของมันเองอยู่แล้ว
แต่ทุกวันเนี้ยก็ออกจากบ้านมาตอนเช้าคือมากินนะกินข้าวที่นี่ก็กินมาจากบ้านมาถึงนี่ก็กินข้าวเลย
อ๋อครับแล้วคุณป้ากินเองนี่ก็
ก็แกะเลยค่ะไม่ได้เคี้ยวนะ
ร่างกายก็ ครับ
ก็แกะแทบซูนใส่ช้อนแล้วก็
กินเลยใช่ไหม
กินเลย
อ๋อ
แบบว่าถ้ากินสะเดาได้เขาถามว่าขมไหมก็กินสะเดาได้กินมะระได้ก็คือกินได้ก็เลยว่าอย่างเงี้ย
อ๋อกินสะเดาได้ก็กินได้
จ้ะ
ถูกต้องแล้ว
มันก็ขมขมแบบมันก็ไปถ้าพวกคุณกินสะเดาได้กินมะระได้ก็คือเหมือนกันก็เลยพูดกับเขาอย่างเงี้ย
อ๋อครับแต่เวลากินเข้าไปเสร็จแล้วชุ่มคอ
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็
นอนเดี๋ยวนี้นอนสบายคือว่ากินกลางคืน
ตั้งแต่ กินกลางคืน
ก็กลับไปจากนี้อาบน้ำกินข้าวกินอะไรแล้วพอจะนอนก็กินแกะกินแล้วก็นอนดูโทรศัพท์ดูโทรทัศน์ไปก็ ตื่นเช้ามา ก็ไม่มีเสลดในคอไม่มีอะไร
อ๋อเมื่อก่อนมีเสลดในคอ
ค่ะ
ตื่นมาต้องมาแบบว่าเหมือนมาขากเสลด
จ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วโรคประจำตัวอย่างอื่นมีบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะไปตรวจอย่างนี้ก็ไม่มีแต่คุณหมอเขาก็บอกว่าให้ระวังแต่ว่าก็ไม่ได้กินมันเนาะไม่ได้กินพวกทอดพวกมันเท่าไหร่
ก็ไม่มีอะไร อ๋อ อืมอืม
คือโดยมากป้าจะกินปลา
ครับ
กินปลากินผักไปอย่างเงี้ย
ครับอ๋อก็ดีครับไม่มีโรคประจำตัว
ก็ไม่ ก็ไม่มีโรคประจำตัวความดันก็ยังแต่ไปหา
อ่า
เวลาเขามาตรวจทีเขาก็บอกว่าระวังนะมันมาแล้วน้ำปิ่มมาเออไม่ต้องเอามาเป็นแพ็กเกจก็ไม่เอา
<laughs> อ่าก็คือหลังจากทานยาเคอร่ารู้สึกหลับสบาย
หลับสบาย
หลับลึก
หลับลึก
ตื่นมาสดชื่นไหม
ตื่น ตื่นชื่นก็ตื่นขึ้นมาคือเมื่อก่อนนี้ก็จะเหนียวคอเหนียวอะไรเนาะ
ตื่นสดชื่น อ่าครับ
นี่ตื่นขึ้นมาปกติก็กินน้ำอยู่แล้วก็กินน้ำปกติแต่ว่ามันไม่มีอย่างนั้นไง
อ๋อครับ
คอไม่แห้งคอไม่มีเสลดในคออย่างเงี้ย
อ๋อครับแล้วตั้งแต่กินยาเคอร่าด้วยตัวเองมานี่มีความรู้สึกยังไงกับยาเคอร่าบ้างครับ
ก็ ถ้ามีความรู้สึกยังไงก็เหมือนกับมันก็เบาตัว
ครับ
สบายตัวแล้ว
ครับ
ก็อย่างว่าก็สบายตัวก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้งัวเงียอะไร
อ๋อครับครับแล้วกับเรื่องโควิดที่กำลังระบาดอยู่นี่คิดว่ากินยาเคอร่าแล้วมีผลไหมครับ
คิดว่ายังมีผลอยู่นะ แต่ว่าเขาบอกลูกบอกว่าให้ลงทะเบียนก็ยังโอ้ยังถ้าอยากได้400,000เขา
ครับ <laughs> อ๋อไม่ครับวัคซีนต้องช่วยกันฉีด
วัคซีนก็เลยบอกว่าให้ลูกลงไว้ให้อยู่แต่ไม่รู้ว่าวันไหน
อ๋อ
ก็ลงไว้อยู่ลงไว้อยู่บางทีเขาบอกว่าเขาจะไปฉีดใกล้ๆบ้านที่ตรงสถานีรถไฟก็ไม่รู้วันไหน
ครับครับ อ๋อแต่ถ้าจะฉีดก็ทานยาเคอร่าไปเรื่อยๆเพราะว่า
จ้ะ
มันจะช่วยป้องกันอาการแพ้วัคซีนได้
จ้ะ
ทำให้เวลาฉีดแล้วเราปลอดภัย
ก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นโรคภูมิแพ้ตื่นขึ้นมาต้องจามต้องไอต้องน้ำมูกไหลอย่างนี้ก็ไม่มี
ครับ หมายถึงก่อนกินยาเคอร่า
จ้ะ เมื่อก่อนเนี่ยจะไปหาร้านขายยาประจำไปซื้อยาคุมแพ้มากิน
อ๋อมีภูมิแพ้ก่อนที่จะทานยาเคอร่ามีภูมิแพ้ใช่ไหม
มีมาประจำแล้วค่ะมี
มาประจำใช่ไหม
มาตลอด
อ๋อ ครับแล้วหลังจากทานยาเคอร่านานไหมครับถึงจะหาย
มันก็เนาะ
ภูมิแพ้เนี่ย
ก็มันก็ไม่ไม่นะก็บอกว่าวันไหนมันอากาศจะเปลี่ยนฝนจะมามันก็มีอาการอยู่แต่ว่าก็มาแต่มันไม่เป็นทุกวันไง
ก็มีอาการอยู่ ไม่เป็นทุกวันแล้ว
เมื่อก่อนตื่นเช้ามาก็ต้องจามจนเหนื่อยอ่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้มีจามไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
มีก็มีบางวันจามบ้างบางวันก็ลืมลืมไปอ่ะ
อ๋อลืมไปก็รู้สึกว่าตัวเองเบาโล่งขึ้น
จ้ะ
อ๋อแล้วก็จามก็ไม่ค่อยมี
จ้ะ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าจามรู้สึกว่ามีน้ำมูกอะไรพวกนี้นะครับรีบทานตอนนั้นเลย
เมื่อก่อน จ้ะ
ก็เคี้ยวเม็ดยาหรือว่าแกะแคปซูลทานตอนนั้นเลย
จ้ะ
มันจะยับยั้งอาการจามอาการแพ้อากาศ ในณตอนนั้นที่เราเป็นได้เลย
เมื่อก่อนก็ไปรักษากับคุณหมออยู่
ครับ
คุณหมอก็บอกว่าโรคเนี้ยมันไม่หายแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ถ้าอากาศเปลี่ยนทีไรก็จะเป็น
ครับ อ๋อครับครับ
<laughs> เขาก็ว่าอย่างนี้
โดยปกติแล้วการรักษาของยาแผนปัจจุบันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
จ้ะ
คือเขาจะ แค่ระงับอาการ ใช่ไหมครับแต่ว่ายาสมุนไพรเนี่ยมันมีกลไกของการปรับสมดุลโดยธรรมชาติของระบบภูมิต้านทาน
ค่ะ
ก็เลยคือถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานเรากลับมาสมดุลเมื่อไหร่อาการป่วยก็จะไม่ปรากฏแล้ว
จ้ะ
ก็คือเราก็หายจากโรคนั่นเอง
จ้ะ
นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับคุณป้าสำหรับข้อมูลครับสวัสดีครับ